สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆวันนี้ผมจะพามาดูกล้วยหอมนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับก็หลายต้นนะครับ พามาดูนะครับวันนี้ผมพามาดูกล้วยหอมนะครับ นี่ครับ มีการเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับเรื่อยมานะครับ ขนาดสมบูรณ์ก็โอเคนะครับก็มีวันนี้มีน้ำค้างนะครับใบ อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ พามาดูรีวิวกล้วยหอมเลยนะครับ นี่ครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเป็นบางต้นนะครับ กล้วยหอมทองนะครับกล้วยหอมทอง ครับ มีการเติบโตขึ้นมาแล้วนะครับเรื่อยๆนะครับ อันนี้ครับกำลังโตขึ้นมานะครับจากหน่อเล็กๆนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ กล้วยหอมทองอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มีการเจริญเติบโตเหมือนกันนะครับ เท่าๆกันนะครับก็กับฝั่งนู้นนะครับ เขาก็จะตามกันมานะครับอันนี้ก็ประมาณสองเดือนฝ่าเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็สองเดือนฝ่าเหมือนกันครับแต่ต้นเล็กๆนี่ก็ประมาณเดือน เดือนฝ่าเหมือนกันครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้กินผลเขาไหมครับ ถือการทดลองอยู่นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับบรรยากาศสดใสนะครับ ครับ สวัสดีครับ